สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับวันนี้ นะครับเราจะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาผิวกล้วยนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ เขาใช้ดูแลคุณภาพของกล้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมทองกล้วยหอมคาเวนดิสนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเขามีเทคนิควิธีการอย่างไรอย่าลืมติดตามชมนะครับ ครับผมจะเห็นว่า ด้านข้างนะครับขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็น กล้วยน้ำว้านะครับซึ่งกำลังตกเครือขึ้นมานะครับ ได้ ประมาณสักสามสัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็จะ นำเทคนิคในเรื่องของการห่อผลกล้วยนะครับโดยใช้ถุงฟอยล์นะครับอันดับแรกเราก็คือ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อนนะครับ หนึ่งก็จะเป็นบันไดนะครับ สองก็จะเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับตัดใบกล้วยนะครับอาจจะเป็นเคียวหรือ มีดอะไรก็ได้ที่คมๆหน่อยนะครับ สามก็จะเป็นเชือกนะครับไว้สำหรับมัดนะครับ แล้วก็อันนี้คือพระเอกเลยนะครับก็จะเป็น ถุงฟอยล์นะครับถุงฟอยล์ ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ขนาด แปดสิบนะครับกว้างแปดสิบแล้วก็ยาว หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ สำหรับ ห่อผลกล้วยได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง กล้วยคาเวนดิชนะครับหรือ ได้ทุกชนิดนะครับเพื่อรักษาคุณภาพของผลกล้วยนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ไป สวมแล้วก็ห่อนะครับจะทำให้ผลกล้วยนะครับ ผิวสวยนะครับไม่ไม่โดนแดดแล้วก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับ ความพิเศษของไอ้ตัวฟอยล์ตัวนี้อีกอย่างคือมันจะสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการป้องกันแมลงนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นสีเงินนะครับมันจะ ในทาง วิทยาศาสตร์หรือมีผลวิจัยว่าไอ้ตัวแมลงตัวเนี้ยเวลา มันเจอ วัสดุตัวนี้มันก็จะไม่ไม่มาใกล้นะครับแล้วก็ถึงมันมาก็ มันจะลื่นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกผลอีกประการหนึ่งของฟอยล์ตรงนี้ก็คือมันจะกันความร้อนนะครับนะ จะมีการพิสูจน์ว่า เอาเทอร์โมมิเตอร์นะครับไปวัดอุณหภูมิ นะครับ นะ ก็สามารถลดอุณหภูมิได้นะครับ สามถึงห้า องศานะครับตัวนี้ สังเกตว่า ในเมทัลชีตหรืออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับหลายๆหลายๆอย่างนะครับก็จะนำฟอยล์นะครับไปเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการ กันความร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการห่อผลนะครับโดยใช้ถุงฟอยล์นี้นะครับ เราจะต้องทำการ นำพวก เศษ นะครับพวก ปีกล้วยนะครับตัวนี้มันจะเป็นชั้นๆอยู่นะครับ บางทีมันก็ไม่หล่น ออกไปลงไปนะครับมันจะทำให้ตรงนี้มันจะทำให้เกิดเชื้อรานะครับต่างๆ นะ เราก็จะเอาออก นะครับ ในกล้วยคาเวนดิชนะครับเขาก็จะมีการ แต่ง ไอตัวหมวกตัวนี้นะครับที่มันแห้งนะครับ นะแล้วก็ แกะออกก็จะมียางนิดหน่อยนะครับก็ก็จะเอา พวกทิชชู่มาซับให้แห้งก่อนนะครับ ถ้าเรา สามารถทำได้ก็จะดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้ผมจะ แต่งใบกล้วยพอดีกอนี้มัน ใบ หน่อของมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับเวลา แต่งนะครับก็ อย่าลืม ทำความสะอาดแล้วก็เก็บพวกเอ่อ เนี่ย ผลเขาเรียกอะไรนะไอ้ปีกล้วย นะครับ ไม่หลุดนะครับ อันนี้เป็นกล้วยปากช่องห้าศูนย์นะครับกล้วยน้ำว้า ผมแนะนำให้ตัดไอตัว เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก ผมเรียกใบธงนะใบธง ตัวนี้ ตัดออกเอาเพื่อจะสวม ฟอยล์นะครับ ตัวนี้มันจะ ก็ดูว่าให้ช่องมันสามารถ สวมไอตัว ฟอยล์ได้นะครับ นี่นะครับเรา ตัดแต่งออกนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผม จะจะไม่ค้ำนะ แล้วก็เตรียมเชือกกับฟอยล์นะครับ ตัวฟอยล์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนผ้าถุงนะครับมันจะมีรู สองข้างนะครับ ข้างนอกนะครับมันจะเป็นผิวมัน นะสะท้อนแสงแล้วก็ข้างในจะเป็นผิวสีออกด้านๆหน่อยนะครับเป็นสีเงินนะครับ เราก็สวมมาเลยนะครับ แล้วก็ดึง ดึงดึงออกให้เป็นลักษณะเป็น เป็นสุ่มนะครับมันก็จะแข็งๆ หน่อยๆนะครับให้อย่าให้มันไปสัมผัส ผิวกล้วยนะครับ เป็นลักษณะสวม จัดดึง ออกข้างๆนะครับ มัด ดูให้มันครอบคลุมกับผลกล้วยนะครับ ถ้ามันไม่นี้ก็ แกะดึงลงมาหน่อยปรับ ปรับได้นะครับ แล้วก็รัดให้แน่นนะครับ ป้องกันน้ำฝน ได้นะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอตัว ตรง เครือมันนะครับส่วนมาก มันจะโดนแดดเผานะครับ ถ้าสวมตัวนี้ไปก็ ช่วยลดนะครับ นี่นะครับ ดึงดึงแต่งออกมาหน่อย อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเป็นการ สร้างความแตกต่างให้กับ กล้วยของเรานะครับกล้วยของเราก็จะสวยผิวจะ ไม่มี ราไม่มีรอยนะครับอันนี้ก็ เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ ถุงตัวนี้นะครับสามารถใช้ซ้ำได้อีกนะครับถ้าขาดก็สามารถ นำ มันจะมี วัสดุ นะครับเป็นกาว เทปกาวหรืออะไรก็ได้แล็กซีนอะไรก็ได้มาปิดทับได้นะ ใช้ได้หลายรอบนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ